รู้หรอกน้อง พี่กับกับกับพี่ติ่งเนี่ย เคยเคยมีปัญหาเถียงกันตั้งแต่เด็กแล้ว
จริงเหรอ
ตอนนั้นพี่ก็นึกว่าพี่ติ่งเขาก็แก่กว่าพี่เยอะปีเดียวกัน พี่ติ่งก็เป็น
หนึ่งหกเหมือนกัน
ไอทีวีไอทีวีป่ะติ่งใช่ป่ะ
นักข่าวทีวี
ใช่ป่ะ
ฉันจะเล่าสั้นๆนะ คือวันหนึ่งวันหนึ่งฉันอายุประมาณยี่สิบกว่าฉันก็เป็นนักข่าวที่ห้าวเป้งมากแล้วแล้ววันหนึ่งฉันก็ไปสัมภาษณ์เอ่อ
อ่า ใช่ใช่
โต้งโต้งอยู่บำรุงหนุ่มอยู่บำรุง
อ่าอ่า
ตอนนั้นดวงยังเด็กๆอยู่ลง
ใช่
สองพี่โต้งลงเขตหนึ่งบางบอนแล้วก็พี่หนุ่มก็ลงอีกเขตหนึ่งฉันก็ไปสัมภาษณ์ทั้งโต้งทั้งหนุ่ม
ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่
สองพันร้อยสี่สิบสี่ ตอนนั้นฉันอายุยี่สิบกว่าอยู่เลยอ่ะ
อ่าฮะ
จากนั้นปุ๊บฉันก็ไป ฉันสไตล์นักข่าวไอทีวีเนี่ยพูดแข็งพูดแบบพูดแบบว่า เธอต้องเข้าใจนักข่าวไอทีวีสมัยนู้นคือคือเราต้องนำมาวันในการนำคือจะไม่เข้าใครออกใครสมัยนู้นอ่ะอ่าเราเด็กๆ
อ่า
ว่ากวนโอ้โอ้โอ้
ฉันก็รายงานไปตามตรงเลย ฉันก็รายงานข่าวเอ่อต้องหนุ่มชายรายงานข่าวไปตามตรงเลยตึ๊กตักตึ๊กตักจากนั้นปุ๊บพอ
นี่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 
เดี๋ยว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 ขัดจังหวะนิดนึงติ่งติ่งขออนุญาตขัดจังหวะไอ้เกลือมันอาจจะโตไม่ทันคือตอนนั้นเกลือบ้านพี่มีเนี่ยข่าวแบบว่ามีเรื่องมีราว
สกู๊ปมันออกอากาศ
อ่าอ่าอ่าอ่
ไม่เรื่องไม่ราว
โอเคแล้วติ่งเชิญเชิญเชิญ
า
หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ย หลังจากนั้นปุ๊บคือตอนนู้นเนี่ยคุณวันนี่เขาตัวจี๊ดอยู่แล้วส่วนพี่โต้งเนี่ยเขาเป็นเจ้าของร้านอาหารเขาจะน่ารักนุ่มนวลส่วนวันวันเนี่ยเขาจะเป็นตัวจี๊ดของของบ้านเลย
อ่า อ่า
เออสามหนุ่มสามมุมคนละมุมเลยจากนั้นปุ๊บฉันก็ไป
ฮะ
ฉันก็ไปสัมภาษณ์ฉันแล้วก็จะออกอากาศไปตามปกติของฉันเนี่ยค่อนข้างแรงอะสกู๊ปค่อนข้างแรงตัวตาตัวตา เสร็จปุ๊บเว้ยพอออกอากาศไปฉันก็เฉยเฉยปรากฏว่ามันมีคนโทรศัพท์มาที่โต๊ะทำงานฉันเว้ยแล้วตวงพร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เออมีโทรศัพท์มาเว้ยเออปุ๊บ ตวงพรตวงพรอัศวิไลเป็นคนรับตวงพรบอก มาริกา วันเฉลิมอยู่บำรุงจะคุยด้วย วันเออวันอยู่บำรุงคุยด้วยฉันก็นึกว่าจะโทรมาชมกูเว้ยกูก็ไปรับรีบไปแต๊ะแต๊ะแต๊ะไปรับโทรศัพท์กูก็รับโทรศัพท์ฮัลโหลสวัสดีค่ะเออคือตอนนั้นเขาระดับใหญ่โตมากโทรมาหาฉันฉันก็ต้องใช่ไหมนิดนึงอ่ะรับ
อ่า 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 อ่า
วันอยู่อ่ะวันวันอยู่บำรุงเหรออ่ะสวัสดีค่ะ ประโยคแรกคือ นี่คุณทำอะไรกับผมเนี่ยฮะคุณทำอย่างนี้กับผมนี่ยังไงเออคุณออกอากาศอย่างนี้คุณไม่ให้เกียรติครอบครัวผมเลยลูกผมพ่อพ่อพ่อผมลูกผมผมรักของผมคุณจะได้อุ้ยด่ากูซะแบบ กู กู เออมันด่ากูจากนั้นปุ๊บ แล้วอีกเหรอไอ้กูก็ตอนนั้นมันไม่มี speakerphone เนี่ยสมัยก่อนไม่มีมันมันเปิดได้ไปใครฟังไม่ได้กูก็ฟังของกูคนเดียว
โทรศัพท์บ้าน ติง มันโทรโทรศัพท์บ้าน
มันสายสายสายโทรศัพท์แบบเนี้ย นะ โทรศัพท์บ้านอ่ะเออ แล้วกูก็ทำเป็นยิ้มอ่ะอ๋อละคะ กูก็
ติง
กูก็ กูก็ทำเป็นยิ้มอ๋อค่ะ
ยังกันในละคร
ได้ เสร็จปุ๊บมันก็ด่ากูไปเรื่อยๆแล้วกูก็
เออ
แล้วเราก็โมโหใช่ไหมมึงเริ่มด่าเยอะแล้วกูก็เลยโมโหว่า เฮ้ยเว้ยกูมาทำหน้าที่ของกูทำไมอ่ะ
ใช่ใช่ แล้วแล้วแล้วไอ้ติ่งมันก็วางสาย
กูด่าคือ กูก็วางสายใส่แม่ง
อุ้ยโกรธเลยดิโกรธเลยดิพี่หนุ่มโกรธเลย
มันมัน พี่
เขาด่า
ไอ้เกลือ
ดิ
เออมันด่าฉันทำไมเนี่ยอ้าว
ไอ้เกลือ ไอ้เกลือไอ้เกลือ
เนี่ยฉันด่าเนี่ยแบบนี้เลย
พี่พี่ด่าไอ้ติ่งประมาณสามนาทีไอ้ติ่งด่าไอ้จ่าไอ้ติ่งด่าคือสามสิบวิแล้วไม่วางสายเลย
ด่ากูไม่ด่า เออกูก็วาง
เฮ้ยดุกดูกันดิดุก
จริง
วัยรุ่นวัยรุ่นสมัยก่อนเว้ย
เรื่องจริง
ไม่แล้วเอาแล้วแล้วพี่หนุ่มยอมเหรอพี่หนุ่มยอมเหรอเขาด่าเขาด่าเขา
เออวัยรุ่นสมัยก่อน
เอากูโทรกลับอีกทีเขาไม่รับแล้ว
สวนอ่ะ
ไม่เรา
แล้วแล้วหลังจากนั้นได้เจอหน้ากันอีกไหมได้มาเจอหน้ากันอีกไหม
ไม่ค่อยได้เจอเจอหน้าก็เฉียวเฉียวไม่เคยคุยกันเรื่องนี้
อ๋อมีผ่าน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 
เชียวเชียวเออเจอหน้าก็เชียวเชียวไม่คุยไม่อะไรกันแล้วหลังจากนั้นก็
อันนี้พูดง่ายๆพูดง่ายๆต่างคนต่างเขินซึ่งกันและกัน
แต่ว่าคนคนที่เป็นตัวกลางในการทำให้เราไม่เขินกันเนี่ยคือพี่โต้ง
อ่าอ๋อกาวใจกาวใจกาวใจ
พี่โต้งอาจหาร
เออ พี่ชาย
เออพี่โต้งอาจหารพี่ชายคนโต
พี่ชายผม
ฮะฮะ
พี่ตรงเขาเรียบร้อย
พี่โต้งเนี่ยเออพี่โต้งเขาก็จะเป็นแนวแบบว่าเออหนุ่มอบอุ่นน่ะอ่าเขาจะแบบเอออ่าว่าไงติงง่ายอย่างเงี้ยเขาตอตาตอตาประมาณเนี้ยเขาจะเป็นหนุ่มอบอุ่นไอ้นี่เขาจะห้าวเป้งเออประมาณอย่าง
เออ
อ่าก็คือนิสัยหนุ่มกับนิสัยฉันมันคล้ายๆกันอ่ะ
โอ้ อ่าสายสายบวกสายบวกสายบวก
บวกสายบวกเออ
ก็คือไม่ผมเชื่อวันนี้ใครมาดูไลฟ์แบบก็จะเซอร์ไพรส์นะคือเพราะไม่เพราะผมไม่รู้เลยว่าพี่สองคนคือแบบโอ้โหมีความสัมพันธ์กันมาอย่างยาวนาน
แล้ววันนี้นะคอยดูนะ อ่าเกลือเกลือติงคนจะดูดคลิปเนี้ยไปลงขยายผลเยอะเลย
จริงเหรอ
มีอีกแล้ว
ล้านเปอร์เซ็นต์
มีอีกแล้ว
ล้านเปอร์เซ็นต์
แล้วก็
บอกว่า first meet ของวันเฉลิมกับดรมัลลิกา
อ่ะแล้วก็เออ แล้วหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเหมือนหลังจากนั้นปุ๊บฉันก็จะผ่านช่วงเวลานั้นพอพอมาถึงช่วงเวลาหนึ่งแก่กว่านั้นอีกนิดนึงอ่ะแก่กว่านั้นอีกประมาณสักหกเจ็ดปีอ่ะ
เรื่องจริง เจ้าวัว พี่คิวครับ
เออ
อ่าฮะ
ฉันก็จะไปเจอเจอหนุ่มตามที่ต่างๆที่ฉันก็ไปกับพี่ๆพวกฉันอย่างเงี้ยก็จะไปเจอกันอ้าวอ้าวแต่แต่อย่างเงี้ยตาตาแล้วก็น่ารักมากคือทั้งทั้งหนุ่มแล้วก็ทั้งเอ่อ ทั้งหนุ่มแล้วก็ทั้งชายอ่ะพี่
ตอนหลังไปกับ
อ่า
พี่ดวงอยู่
ชายเจอเธอในตอนกลางคืน
ชาย
อ่า
เอ่อตอนกลางคืนเวลาเขาก็ชายอ่ะคุณหนุ่มเขาจะน่ารักมากเขาจะแนะนำน้องเขาว่าพี่ติ๋งมาไปไหว้พี่ติ๋งก่อนก็คือทั้งสองคนก็จะก็จะน้องน้องชายเขาก็จะมาไหว้ฉันดวงอยู่
ใช่
อ่า
บำรุงเขาจะไหว้สวัสดีกูก็เป็นแบบ
แต่ก่อนแต่ก่อนไอ้เกลือพี่ไหว้พี่ติงก่อนพี่นึกว่าแก่กว่าพี่
อุ้ย เสียเชิงเสียเชิง เสียเชิง
เออ
ไปถามเขาดิ
แล้วบ้านแล้วบ้านจ้า
เออนะ
ไหว้สองคนสองคนพี่น้องเขาก็จะเดินมาแล้วเขาจะไหว้ฉันก่อน
เออ
แล้วกูก็ไม่เข้าใจว่าทำไมว่าต้องไหว้กูก่อนกูต้องรับไหว้
เออ
เธอเหมือนครูประจำประจำชั้นน่ะ
เออ
ครูประจำเอ้ย เออเหมือนครูประจำชั้นเดินมาน่ะ
เออ
ขำว่ะ
เออแล้วก็เสร็จอ่ะมีอยู่อีกเรื่องหนึ่ง
ติงติงถ้าจำไม่ผิดติงเป็นคนน่านหรือพะเยานะ
พะเยา
อ่านะ
อ๋อ
แล้วเสร็จมันมันก็จะมีครั้งหนึ่งตอนฟาราเบล่าก่อนฟาราเบล่าจะปิดอันนี้คือที่เที่ยวแบบเหมือนแบบก่อนที่เราจะแก่
ฟาราอีกแล้วเหรอทำไมพวกพี่ชอบมีไปมีอะไรอยู่ฟารากัน
ฟารา ก็มันใกล้ๆบ้านมันเออมันใกล้
ไอ้เกลือ เกลือเองไปทันเองไปทันเองไปทันอ่าลาลูน่าทอรัสหรือเปล่า
ไม่ไม่ทันไม่ทัน
โอ้โ
ๆฉันไม่ทัน
ไม่ทัน
ห
ฉันก็ไม่ทันฉันก็ไม่ทันฉันไม่รู้จักฉันเป็นบ้านนอก
โอ้ย ไม่ทันไม่ได้หรอกไอ้ไอ้ลาลูน่ากับทอรัสเนี่ยติ่งไปทำข่าวพี่ตลอดสมัยก่อนนะ
เหรอ
อู้จริงเหรอคือแบบ
เหรอ
ต้องแบบ
แอบทำเป็นหมื่นทำเป็นหมื่นทำเป็นไร้เดียงสา
เดี๋ยวพี่หนุ่มแต่ก่อนพี่หนุ่มเที่ยวเทคคนก็ไปตามทำข่าวเหรอ
ใช่
ทำไมเขารู้พี่มีเรื่องบ่อย
โอ้ใช่ใช่ใช่ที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 ่แถวแถว
<laughs>
แถวแถวถนนรัชดาใช่ไหม
สูงวิ สูงวิยี่หกสูงวิยี่หก
ได้ ไม่ได้ละจำไม่ได้แล้ว
อ๋อ
แล้วเสร็จแล้วเสร็จมันมีอยู่งานหนึ่งเว้ยพอพอฟาราคือช็อตสุดท้ายเพราะก่อนที่เราจะแก่
เออ
ที่สุดที่สุดท้ายที่เราจะก่อนที่เราจะแก่ที่เราเลิกเที่ยวอ่ะ
อืม
ที่สุดท้ายคือฟาราเบล่า
ถูกต้อง
ของพี่ก๊อฟอ่า ฟาราเบล่า
พี่ต๊อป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 
เออเออใช่จากนั้นปุ๊บเนี่ย
พี่ต๊อปหลานเสไอหลานเสไอ
จากนั้น เออเออจากนั้นปุ๊บเนี่ยนะ นั่นแล้วลูกคุณหนูบ้านรวยเขาก็ไปเที่ยวที่นั่น
อ่า
อื ม
อ่าแล้วจากนั้นลูกคุณหนูบ้านรวยที่ที่นั่นปุ๊บส่วนฉันเนี่ยจะเป็นตัวจี๊ดอยู่หน้าอยู่หน้าหน้าหน้าคอนหน้าเวทีอ่ะอ่า
อ่า โอ้โหจริงอ่ะ
ฉันเนี่ยจะเป็นตัวจี๊ดอยู่หน้าเวทีและพร้อมกับแก๊งเด็กกระเทยจุฬาอะไรอย่างเงี้ยเออพวกแก๊งเด็กแบบแบบน้องๆอ่ะเออแก๊งน้องๆสมัยนู้น
ฮะ
แอล จี แอลจี
จากนั้น
แอล จี แอล จี
แอล จี แอล จี จากขอโทษขอโทษจากนั้นปุ๊บ คุณหนูบ้านรวยเขาก็จะมาแล้วคุณคุณเนี่ยคนเนี้ยคุณคุณหนุ่มเนี่ยเขาก็จะบอกว่าติงติง คุณหนูมาเว้ยคุณหนูมา เดี๋ยวฉันจะไปบอกคุณหนูมาสวัสดีเธอก่อนนะนี่เขาก็น่ารักมากก็ไปเดินไปเดินไปอุตส่าห์เดินไปบอกคุณหนูให้มาสวัสดีฉันกูเจ๊ไง แล้วคุณหนูทำไงบ้างกูกูทำท่าคุณหนูให้ดูคุณหนู
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
พี่ติ่งอยู่ตรงนู้นพี่ติ่งอยู่ตรงนู้นอ่ะเออคุณหนูทำงี้ คุณหนูสะบัดบ๊อบ คุณหนูสะบัดบ๊อบใส่กูเว้ย คุณหนูสะบัดบ๊อบ คือคุณวันเนี่ยเขาก็เป็นเหมือนแบบพี่ใหญ่เออเป็นแบบหัวหน้า
อ่า
เป็นผู้ใหญ่คอยดูแลเออแบบเขาเรียก take care ทุกคนอะไรอย่างนี้แต่ส่วนฉันก็จะเป็นเหมือนครูเหมือนครูประจำชั้นครูยืนอยู่ข้างหน้าไง
ฮะ อ่า
เออเวลาใครมาก็ต้องมาแบบเอ้ยมึงต้องสวัสดีกูหน่อยอะไรอย่างเงี้ยประมาณอย่างเงี้ยสมัยก่อน
ไม่เขาเขามากับ เขามากับแก๊งนักข่าวไงเราก็แบบ
อ่า
ลูกนักการเมืองลูกหลานนักการเมืองก็ต้องไป คุยกับนักข่าวก่อน
เออ ญาติญาติญาติดีกันหน่อยนิดนึงญาติดีกันหน่อย
ใช่ เวลาฉันไปฉันจะมี ใช่
เจตนาดี
ใช่เวลาฉันไปฉันก็จะมีแก๊งนักข่าวไปเที่ยวสามสี่คนห้าคนมีน้อง แอล จี บี ที คิว ต่างๆที่ฝึกงานก็ไปกันเป็นแก๊งๆบางทีเราก็ไปกินไปกินเลี้ยงดูแลน้องๆอย่างเงี้ย
อ่า
เออส่วนเขาก็จะเป็นแบบเขาก็จะเป็นทีมที่ไปดูเขาก็จะไปดูส่วนคุณหนุ่มเขาก็จะไปดูแลพวกน้องๆทีมงานอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะไปอย่างนั้นอ่ะอ่า
อ่า โหนี่เป็นเรื่อง insight ที่แบบ
แล้วทีนี้ลูกคุณหนูบ้านรวยตอนนั้น ลูกลูกคุณหนูบ้านรวยเขาฝึกเที่ยวตอนนั้นอ่ะเขาก็ไปแถวนั้น
อ๋อเขากำลังฝึกเที่ยวเขากำลังฝึกเที่ยว
ผมไม่รู้ผมไม่รู้ผมไม่รู้
พี่พี่พี่หนุ่มบอกกูเงียบดีกว่า พี่เอาอย่างนี้
โอเคแค่นั้นละจบ
เดี๋ยวนะนี่ขอขอนิดนึงขอนิดนึงเดี๋ยวขอขอขั้นก่อนเดี๋ยวเรายังคุยเดี๋ยวเดี๋ยวขั้นตรงนี้สักประโยคนึงแล้วเดี๋ยวคุยกันสี่นาทีเราแยกย้าย
ผมว่า ครับ ครับ
เอ้ยคุณจัดรายการอะไรมั้งอ่ะ
อ๋อตอนนี้รายการผมเหรอพี่หนุ่ม ก็มีมีอ่ารู้ไหมใครโสดมีโกลเด้นซองครับมีซิทคอมหนึ่ง
เชิญพี่เชิญพี่กับพี่ติงอะไปเป็นเป็นกรรมการได้ไหม ทั้งแบบนึง
<laughs>
อันนี้ขำๆไม่ไอ้
โทษนะ เนี่ยแค่พี่สองคนอยู่ด้วยกันเนี่ยคนแม่งก็โคตร
ไอ้เกลือเองมีวาไรตี้อะไรเองเองมีสัมภาษณ์มีทอล์กโชว์ส่วนตัวไหมอยากออกรายการไม่ออกรายการมานานแล้วตอนนี้
นี่
คนขอคิวพี่เต็มไปหมดนะ
เธอรู้ไหมว่าฉันน่ะ
นี่
แต่แต่แต่ขออย่างเดียวอย่าเชิญพี่ไปออกรายการที่ไปดีเบตหรือไปเถียงกันทางการเมืองพี่ต้องเชิญคุณมาริกาเพราะพี่พี่เก็บอารมณ์ไม่ได้
เป็นแฟนรายการรู้ไหมใครโสด
ถ้าเชิญพี่ออกรายการแบบนั้นนะโอ้โหรายการพังกูก็พังด้วยติ่งรู้นิสัยกูดี
ไม่ ไม่แล้วบอก ผมบอกตรงนะ เนี่ยหลังหลัง
แต่ติ่งโคตรเก่งติ่ง
หลังจากค่ำคืนนี้นะและถ้ามีมีคู่ที่จัดสองคนไปดีเบตกันนะผมจะมองการดีเบตนั้นเป็นเรื่องตลกไปเลยอ่ะเอาจริง
ไอ้ ไอ้ไอ้ ขอเป็นทีมผมขออยู่ทีมมาริกาครับ
ไม่สู้เหรอพี่หนุ่มไม่สู้เลยเหรอ
ตัวตัวมาริกาผมไม่สู้ผมไม่สู้